สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องรอบเย็นมาเลยพี่นะสำหรับแผงจรรอบนี้ผมรวมให้นะไม่ว่าจะเป็น 2-3 องค์นะพี่นะ300นะครับนะ300ทุกถุง ใช้คำว่าทุกถุงเลยดีกว่าพี่นะครับไม่รู้ว่า2องค์3องค์อยู่ในถุงเดียวกันผมให้300พร้อมส่งไม่มีค่าจะส่งใดทั้งสิ้นนะครับบอกเลยว่าวันนี้โปรโมชั่นให้นะครับราคาพิเศษแน่นอนพี่เล้าอกเล้าใจกันแน่นอนนะฮะวันนี้ก็ใครไวใครได้นะครับสำหรับวันนี้ใครไวใครได้พี่นะครับรอบนี้ก็เดี๋ยวเริ่มให้เลยแล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผู้พี่ท่านนะครับได้มา1ชุด1ถุงนะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับบอกเลยว่าเล้าใจแน่นอนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตหยิบถุงไว้รอก่อนนะครับหยิบถุงซิปไว้รอก่อนนะครับทุกท่านนะครับอิ่มอกอิ่มใจแน่นอนนะครับ รายการแรกเดี๋ยวเริ่มเลยนะครับเดี๋ยวเริ่มเลยกันเอาไปเป็นถุงนี่แหละสนุกดีนะครับสนุกดีพี่ต้องให้แบบเป็นกอบเป็นกำนะครับเอาเหรียญแล้วกัน นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่ออะไรนะครับเดี๋ยวขออนุญาตส่อง นะครับขออนุญาตส่องครับพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรนะพ่อสิม นะครับโอ้เหรียญพ่อสิมด้วยนะครับสายเหนือสายเหนือนี่ดูเนื้อดูโอ้โหดูหน้าพระดิ เหรียญสายเหนือนะครับซึ่งเหรียญนี้ออกที่เชียงรายนะครับปีอะไรปี18นะครับโอ้ยเหรียญดูง่ายพี่นี่ดูดิ นะครับหน้าเก็บหน้าเก็บหน้าเก็บเหรียญนี้1เหรียญนะพ่อสิมนี่ไปกับพ่อเงินเลยนะครับไปกับพ่อเงินวัดดอนเลยเนี่ย นะครับไปกับพ่อเงินกระไรด้วยพี่นะมีกระไรเงินด้วยนะครับพ่อเงินวัดดอนเยหอม สวยคมชัดลึกนะครับไม่ธรรมดาพี่นะครับสวยคมชัดลึกดูนี่ดูรอยเจาะนี่เอานี่ดูรอยเจาะนี่รอยเจาะปิ้นๆเลยโอ้ยเส้นขนมงขนแมวนะพี่นะนะเม็ดเห็นไหมเม็ดที่พื้นเหรียญนี่กลมเป็นไข่ปลาเลยนะครับสวยสวยองค์นี้สวยเลยพี่เอ้ยปี13ด้วยนะครับปี13ด้วยเอางี้คู่เนี้ยนะครับคู่นี้นะเดี๋ยวแถมอีกองค์ดีกว่าแถมอีกองค์ดีกว่านะอันนี้น่าจะเป็นนางนะพี่นะนับนางอันนี้น่าจะเป็นนางเสน่ห์จันทร์ไหมหรือเป็นลงทอเนี่ยเฮ้ยเนื้อสวยนะ จริงๆเนื้อแกร่งเนื้อเก่าเนื้อสวยเหลือเกินเอาเงี้ย3องค์ไปเลย300 3องค์เนี่ยนะครับเอาไป300เดี๋ยวใส่ถุงนะเดี๋ยวใส่ถุงเลยนะ3องค์300ไม่ต้องห่วงแต่บอกผมด้วยนะว่าพี่นะในถุงว่ามีอะไรบ้างนะครับผมจะได้รู้ว่าอ๋อถุงนี้มีอันนี้อันนั้นนะครับจะได้รู้ได้หยิบให้ถูกนะครับเอาไปถุงละ300เนี่ยนะครับใส่ถุงไว้ให้นะครับ1ชุดนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวจะให้ไปสัก5องค์แล้วกันนะครับนะนี่เดี๋ยวจะให้ไปสัก5องค์แล้วกันนี่เอา เนี่ยองค์เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวให้5องค์เลยอันนี้เป็นปู่สุขนะครับปู่สุขน่าจะออกหัวหาดหรือออกที่ไหนอะพิมพ์นะ เนี่ยมีคราบประหลอดขาวๆแห้งๆเนี่ยเนี่ยผมบอกแล้วผมจัดราคาแบ่งปันดูรอยจานนี่เดิมๆเนี่ยเห็นไหมรอยจานเดิมๆเลย1องค์นะเดี๋ยววางตรงนี้ก่อนนะครับ1องค์แล้วแล้วก็อันนี้เป็นกีบบัวกำแพงเพชรไหมเนี่ยดูเนื้อเนี่ยเนี่ยพระบ้านๆพี่นะนำมาแบ่งปันให้นี่อีก1องค์เอา นะครับอันนี้เป็นรูปทรงหยดน้ำนะครับรูปทรงหยดน้ำกำแพงเพชรแหละเอาไป2องค์นะนะครับ2องค์แล้วจอบเนี่ยจอบหล่อโบราณเนี่ยจอบพ่อเงินเนี่ย นะครับจอบพ่อเงินเนี่ยอ้าวแบ่งกันนะพี่นะบอกแล้วราคาแบ่งอ่ะ นี่พี่จอบพ่อเงินนะนะครับพี่ดูดินะครับร่องรอยการหล่อโบราณคาบเบ้านะครับนะสุดยอดนะครับเอาไป3นะครับแถมปกให้องค์นึงอันนี้ไม่รู้ที่ไหนนะเนี่ยรอยจานแบบเนี้ยนะ อันนี้เหมือนคล้ายๆยันหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเนาะนะครับหลวงปู่บุญหลวงปู่เจือปะเนี่ยนะครับอ่ะไป4องค์นี่แหละนะครับ4องค์นี่แหละพี่เอาไปนะครับแบ่งให้4องค์เอาไป300นะครับ4องค์นะพี่นะนับใส่เลยเนี่ยใส่เห็นนี่แหละนะครับพี่ได้เชื่อพี่ได้เชื่อเนี่ย4องค์เนี่ยนะเหมาได้ผมให้เลยเนี่ยเอา300เนี่ย4องค์300จานให้อีกพี่นะครับองค์เล็กๆเนี่ยเอาอันนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อกลวยไปเนี่ยนะครับนี่เนื้อผงน้ำมันนะอันนี้พ่อพรมเนื้อเงินเนี่ยเนื้อเงินเนี่ยเอาให้ดินะครับให้อีกนะครับไม่พอหรอกนะครับเอาองค์เล็กองค์นี้องค์นึงเนี่ย นะครับอันนี้เป็นวัดอะไรเนี่ย วัดทรายขาวเนี่ยในปัตตานีเนี่ยนะครับหลวงปู่ทวดเนี่ย นะผมบอกแล้วพระได้มาคือผมจัดให้เลยพี่นี่ครับนะเนี่ยหลวงพ่อนองอาจารย์นองเนี่ยนะอาจารย์นองปลุกเสกเนี่ย นะครับปี28อาจารย์นองปลุกเสกอาจารย์นองแล้วก็จะมีนี่ครับอันนี้เป็นเหรียญคล้ายๆเหรียญหลวงพ่อพรมนะพี่นะเนื้อเงินนะดูเนี่ยให้เลย นะครับนี่ดูนี่ให้เลยนี่เดิมๆเลยเนี่ยนะครับ2นะอันนี้เป็นพระปิตาเนื้อตะกั่วครับพี่ นะครับพระปิตาเนื้อตะกั่วนี่ไม่รู้สำนักไหนนะเนี่ย นี่1องค์นะครับนะทั้งหมด4องค์นี้เป็นเขาเรียกอะไรเนื้อผงน้ำมัน นะครับเนี่ยเนื้อผงน้ำมันยังมีคราบทองตรงซอกคอเลยพี่อันนี้พระบ้านนะครับแบ่งปันให้นะครับแบ่งปันให้พี่ราคาแบ่งเลยเอา4องค์เนี่ยเอาไป300นะครับ4องค์เอาไป300โอ้โหชุดเล็กบอกเลยเล็กพริกขี้หนูนะครับเล็กพริกขี้หนูนะครับสวยทั้งนั้นนะครับบอกเลยว่าจัดให้นะครับมาให้รู้เรื่องไปนะครับมาจัดให้นะครับเอา4องค์นะครับ4องค์เอา300นะครับนะถุงละ300ผมแบ่งหมดแหละวันนี้นะครับนะมาเพื่อแบ่งโดยเฉพาะแล้วก็หลวงปู่ทวดองค์นี้นะครับองค์นี้เขาเรียกว่ารุ่นอะไรพี่นะครับมีตะกรุด1ดอกด้านหลังนะครับเนื้อว่าน อันนี้ว่านเก่านะดูเนี่ยมีตะกรุด1ดอกด้านหลังนะครับแหมไม่ธรรมดานะพี่เห็นไหมมีตะกรุด1ดอกด้านหลังนะครับตะกรุด1ดอก1องค์นะครับ1องค์แล้วก็อันนี้สำหรับองค์นี้พี่น้ำโดดเด่นและเป็นธรรมชาตินะครับองค์นี้เป็นท่ามะปาง นะครับเนื้อดินท่ามะปางโอ้โหพี่ดูผ้านี่แกร่งแกร่งเก่าเดิมแห้งนะแกร่งเก่าเดิมและแห้งสำหรับวันนี้เป็นพระเนื้อดินนะครับท่ามะปางเนื้อดินท่ามะปางนี่ให้ไปกับขุนแผนเลยเอานี่นะครับอันนี้เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมพี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับร่องรอยการเซตตัวพิมพ์สวยคมชัดลึกนะครับร่องรอยการเซตตัวพิมพ์สวยคมชัด แหมสวยๆสดๆอย่างนี้ นะเจอแบบนี้ไม่จัดได้ไงอะนะเจอแบบนี้ไม่จัดได้ไงอะนะครับถุงนี้นะ นะครับถุงนี้นะนี่นะเอาไป300เอา3องค์เนี่ยนะครับตกองค์ละ100นะครับเดี๋ยวใส่ถุงก่อนนะครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆทุกท่านนะครับเดี๋ยวใส่ถุงให้ก่อนนะครับมีวันนี้จะเล่นสักกี่ชุดเนี่ยนะครับจะเล่นสักกี่ชุดนะครับนะเดี๋ยวใส่ให้นะครับนี่ครับใส่ถุงไว้นะครับชุดนี้300 300ไปต่อครับพี่นะครับอันนี้เป็นอะไรเนี่ย อันนี้เป็นพระเขาเรียกว่าอะไรนะเอานี้ดีกว่าเอาเหรียญก่อนดีกว่านะครับเอาเหรียญก่อนดีกว่าอันนี้เป็นเหรียญจีนนะครับเป็นเหรียญจีนซึ่งเป็นเหรียญเก่านะครับเราไม่ทราบที่อันนี้ที่ไหนไม่รู้นะครับมาแบ่งปันให้เลย นะเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะ เจาะสวยด้วยนะครับเจาะสวยด้วยไม่รู้ที่นะเอาหนึ่งเหรียญอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนนะครับซึ่งเป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนพ่อเขียนนี่เป็นรูปดาวนะพี่นะครับก็ แล้วแบ่งปันเอานะพ่อเขียนอีกหนึ่งองค์นะเอาไหนอีกอ่ะเอาพระเจ้าตากนี่เอา นะครับนี่พระเจ้าตากเนี่ยนะครับบอกแล้วว่าเล่นแล้วเล่นเลยนะครับนะไม่มียึกยักในพี่น้ำไม่มียึกยักยอกแยกนะครับจัดให้เสมอนะครับพระยาพิชัยดาบหักนะครับพระยาพิชัยดาบหัก3องค์ไป300นะครับ3องค์ไป300นี่เอา3เหรียญนี่นะ3เหรียญเนี่ยไป300พี่นะถุงซิปผมจะพอไหมเนี่ยนะครับถุงซิปผมจะพอไหม3เหรียญ300นะบอกจะปิดถุงไหนนี่บอกว่ามีเหรียญนู้นเหรียญนี้ด้วยนะครับจะได้ไม่ลืมเดี๋ยวเอาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะในถุงนี้มีอะไรนะครับขออนุญาตเทขออนุญาตเทนะครับมารับชมไปพร้อมกันนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อลีเนื้อดินนะครับเอาพระเนื้อดินคู่กับสมเด็จบ้างดีกว่านะเอาสมเด็จบ้างดีกว่านี่ นะอันนี้เป็นหลวงพ่อลีครับพี่นะหลวงพ่อลีใบโพเนื้อดิน อันนี้เก่าแน่นะครับเก่าแน่หนึ่งองค์นะครับหนึ่งองค์แล้วก็พระสมเด็จองค์นี้นะครับองค์นี้มีความแกร่งเก่าหนึบใสนุ่มแกร่งเก่าหนึบใสและนุ่ม อันนี้สวยนะสวยเดิมๆเลยธรรมชาติโดดเด่นแบบไม่เหมือนใครนะครับธรรมชาติโดดเด่นแบบไม่เหมือนใคร สำหรับองค์นี้ นะครับสำหรับองค์นี้นะครับอีกหนึ่งองค์ดีกว่าเอาไปอีกหนึ่งองค์ดีกว่านะครับไปอีกหนึ่งองค์ก็จะเป็น เอาดีๆนะครับเอาในกรอบนี้ไหมนะพระสมเด็จในกรอบได้ไหมให้เลยดีกว่าเอาไป3องค์แหละนะครับ3องค์เอาไป300นะ3องค์เอาไป300พอจะได้ไหมพี่นะราคานี้ นะครับ3องค์พอจะได้ไหมโอ้โหแล้วเนื้อสวยมากนะครับไม่ธรรมดานะดูดิเนื้อสวยมาก ใสเก่าแก่งนะครับใสเก่าแก่งเดี๋ยวใส่ซองก่อนนะครับหาซองใส่ก่อนนี่ครับพอไหมเนี่ยนะครับจะพอไหมเนี่ยนะครับใส่ซองเนี่ย นะครับแบ่งปันกันราคาแบ่งพี่วันนี้ใครไวใครได้นะแนวนะไม่โกรธไม่เคืองกันนะถ้าใครไม่ทันนะแนวถ้าใครไม่ทันนี่ห้ามโกรธเคืองกันนะครับไปต่อนะผมใส่แหลกเลยวันนี้นะครับอันนี้เป็นปกโพ อันนี้สวยพี่นะลพบุรีปะ นะลพบุรีพี่นะปกโพเนี่ยหลังลายผ้า นะครับปกโพหลังลายผ้าหนึ่งองค์นะครับหนึ่งองค์แล้วก็ อันไหนดีอ่ะแล้วก็อะไรดีอ่ะนะครับแล้วก็อะไรดีพระเยอะซะด้วยโอ้โหดูจอบเนี่ยนะครับให้จอบเลยดีกว่านะคู่กับจอบนี่ไปเลย2องค์อันนี้นะพี่นะ2องค์แบบล้ำๆเลย300จะมีที่ไหนอ่ะดูเนื้อเนี่ย โอ้ยจอบนะพี่นะจอบพ่อเงินนะครับจอบพ่อเงินครับพี่อันนี้คือแบบว่าไปเลยแบบว่าไป2องค์เลยพี่เอ้ยนะครับนะสุดๆเลยเนี่ย2คู่นี้นะครับโอ้โห300หาที่ไหนได้ละพี่นะครับหาที่ไหนได้ละพี่เอ้ยคู่นี้300นะครับจัดไปดิเดี๋ยวก่อนพี่หาถุงก่อนนะครับนะหาถุงก่อนหาถุงก่อน <laughs> นะครับถุงไม่มีจะใส่แล้วเนี่ย เดี๋ยวใส่ถุงก่อนนะพี่นะครับสักครู่เดียวสักครู่เดียวพี่นะไม่ได้เตรียมการเลยอยู่ดูก็เล่นเลยนะครับไม่เคยเตรียมการก่อนนะครับอันนี้เป็นพระเนื้อผงอันนี้เป็นของหลวงพ่ออะไรอะนะครับอันนี้เป็นของ วัดพิกุลทองหลวงพ่อแพรนะครับองค์นี้หลวงพ่อแพรนะพ่อแพรแล้วก็ เดี๋ยวให้อีกอันนี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย นะครับอันนี้ไม่ต้องส่องหรอกมั้งเนี่ยอันนี้หลวงพ่อแพรแล้วอันนี้สวยนะอันนี้สวยอยู่แล้วพี่อันนี้เดิมๆเลยเนี่ยนะครับนะหลวงพ่อแพรนะพ่อแพรเนี่ยวัดพิกุลทองนะ แนวพ่อแพรหนึ่งองค์แล้วก็อันนี้เป็นพระผงที่ได้มาก็เอาอีกหนึ่งองค์แล้วก็อันนี้เป็นสมเด็จนอกพิมพ์ด้วยพี่ ใช่ไหมใช่นอกพิมพ์ไหม เนี่ยเป็นวัดเกตอะอกวีวีอย่างเงี้ย นะครับเนี่ยอันนี้ได้เก่าได้เดิมนะครับเอาให้อีกหนึ่งองค์นะครับแล้วก็อันนี้ของหลวงพ่ออะไรอ่ะอันนี้หลวงปู่สวงนะอันนี้ของ เฮ้ยหลวงปู่เทพโลกอุดรอยู่ด้านหน้าด้วยอ่ะ เนี่ยได้มาเนี่ย นะครับเอาอีกหนึ่งองค์นะผมแบ่งให้เอา อันนี้หลวงปู่สวงนะ4 องค์นะให้ไป5ในชุดนี้ นี่ครับพี่อันนี้สมเด็จสมเด็จไม่ทราบที่ นะสมเด็จไม่ทราบที่เนื้อสวยมากเลยนะครับเนื้อสวยมากดูดิเนื้อเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดเม็ดแล้วพิมพ์อย่างสวยเลยดิ อันนี้ไม่รู้ที่นะนะครับด้านหลังก็จะมีรอยปีรอยแยะนะครับนะรอยปาดด้านหลังเบาๆบางๆนะครับโหให้อารมณ์ความคลาสสิกเหลือเกินเนี่ยหมดเนี่ยนะ5 องค์เนี่ยใช่ไหมเนี่ย5 องค์ไหม5 องค์เนี่ยเอา300เอานะครับ5 องค์นี่เอา300เอานะครับนะผมให้นะครับนี่คือให้คือให้เลยนะครับบอกแล้วจัดให้นะครับ5 องค์300ไม่ใช่เราจะได้หมดไวๆ <laughs> นะครับจะได้หมดไวๆมาใส่อีกนะครับนะใส่เข้าไปแล้วก็องค์นี้เลยนะครับรูปหล่อบ้างนะรูปหล่อองค์นี้พี่นะเป็นหลวงปู่คุยนะวัดซับตะเคียนเพชรบูรณ์ นะเป็นรูปหล่อหลวงปู่คุยหนึ่งองค์นะครับต่อโค้ชชัดเจนสวยงามจริงๆรูปหล่อเอาให้รูปหล่ออีกอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อวิบูลย์นะครับเป็นของหลวงพ่อสว่างปะ เนี่ยหลวงเขียนว่าวิบูลย์ด้านหน้าเนี่ย นะครับนี่อีกหนึ่งองค์นะครับนี่อีกหนึ่งองค์นี่ครับพี่นะครับวิเชียรโมลีนะครับในพี่นะครับโอ้โหดูพระวิเชียรโมลีนะครับนะโอ้โหอย่างเดิมดูดิแม่สาแดงขึ้นมาเป็นจ้ำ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 เลยพี่ร่องรอยการหล่อคาบเบ้าคาบความเก่านะครับร่องรอยสาขึ้นที่ก้น แม่สามองค์นี้สวยเหลือเกินเลยพี่อ้าวจัดให้ที่3 องค์300นะครับนะจะพลาดได้อย่างไร จะพลาดได้อย่างไรแล้วพี่ใส่ซองให้นะครับเดี๋ยวผมใส่ซองให้มาจัดให้เลยวันนี้นะครับดูที่จะได้ขี่คู่นะครับจะหมดถาดเนี่ย ต่อเนื่องกันไปนะครับนะต่อเนื่องกันไปเลยนะอันนี้ก็จะเป็น หลวงพ่อลีนะพี่นะหลวงพ่อลีอันนี้เป็นใบโพธิ์นะครับเป็นใบโพหลวงพ่อลีก็เนื่องด้วยจากความเก่านะครับเนื่องด้วยจากความเก่าและเลี่ยมเก่าๆอย่างเงี้ยนะครับพ่อลีแล้วก็อันนี้อะไรอ่ะอันนี้เป็นจันลอยที่ไหนเนี่ย แล้วเดิมๆเลยพี่เนี่ยดูเนี่ยนะพี่ดูจันลอยเนี่ยอันนี้ไม่รู้ที่ไหนสร้างเนี่ย นะหูเนื้อสวยมากนะมวลสารชัดเจนมากนับเนื้อสวยและมวลสารชัดเจนนี่อีกหนึ่งองค์ นะครับนี่อีกหนึ่งองค์นะสองแล้วนะนะครับสองแล้วนะสองแล้วอันนี้เลยนี่องค์นี้เป็นเขาเรียกว่า ซุ้มกอขนมเปี๊ยะคล้ายๆขนมเปี๊ยะหรือแผงตัด เนี่ยโคตรเดิมเลยลายนิ้วมือด้านหลังนี่เนื้อแกร่งมาก นะครับ3 องค์นะนะครับ3 องค์นะ3 องค์แล้วให้ปู่ทวดปีกให้อีกองค์นึงนะครับนะอันนี้หลวงปู่ทวดออกว่านแดงๆนะ นะออกว่านสบู่เลือดไหม เอาไปพี่4องค์เอาไป300 บาทสิพี่นะครับจัดไปที่รออะไรอยู่แล้วนะครับพระราคานี้นะครับจัดไปดิพี่พระราคานี้รออะไรอยู่แล้วนะครับให้ไปเลยนี่4องค์ไป300นะครับมานะครับให้สะเทือนไปดิให้สะเทือนไปดินะครับวันนี้มาแบ่งพี่นะครับอย่าไปซีเรียสอะไรมากมายนะครับใครไวใครก็ได้ไปนะครับเดี๋ยวกลับสู่โหมดเดิมอันนี้มาแบ่งปันให้นะครับเนี่ยถาดนึงเลยเนี่ยมาแบ่งปันให้พี่นะครับมา1ชุด นะครับไปต่อครับพี่นี่จะหมดแล้วนะเนี่ยแป๊บเดียวเองนะนี่ครับไม่ธรรมดานะนี่ครับแม่จะหมดแล้วเนี่ยนะครับอันนี้จะเป็นซุ้มกอนะอันนี้เป็นซุ้มกอมาเลยพี่เอ้ยนะดูเนื้อซุ้มกอเนี่ย นะพี่ดูเนื้อซุ้มกอนะอันนี้เป็นซุ้มกอหลังปาดงามๆสวยๆเนื้อดินแห้งๆนะครับนะ1องค์นะนะครับ1องค์แล้วก็องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้เป็นเขาเรียกคำข้าวปู่ฤาษีลิงดำนะครับคำข้าวปู่ฤาษีลิงดำคำข้าวอีก1องค์นะครับอันนี้เป็นพระอะไรไม่รู้นะพี่ผมไม่รู้ที่นะเผื่อพี่ได้รู้ที่แล้วกันนะครับเป็นรูปทรงหยดน้ำเนี่ยมีหมวกด้วย มีหมวกด้วยอันนี้ไม่รู้ที่จริงๆนะครับไม่รู้ที่จริงๆก็ อยากจะแบ่งปันพี่สมาชิกแล้วกันนะครับเอาไปอีก1องค์ นะครับพระเนื้อดินมีอะไรอีก นะครับอันนี้เป็นนี่เลย นะครับเป็นพระปิตาเนื้อผงคุกรักหลังแบบเนื้อสวยมากนะครับสายชลบุรีแล้วนะครับสายชลบุรีแล้วพี่นะครับ4องค์นะครับ4องค์อีกแล้ว300นะครับอย่าไปไว้อย่าไปไว้ที่เนื้อแบบนี้พี่นะมันไม่ใช่พระทั่วๆไปนะครับผมมาแบ่งปันให้เฉยๆแหละนะครับนะดูเหมือนไม่มีค่าเลยนะครับเอามาแบ่งปันนะครับนะกับพี่ๆสมาชิกตอบแทนบ้างนะครับนะแบ่งปันกันนะครับนะ คืนกำไรให้กับพี่ๆสมาชิกทุกๆท่านบ้างนะเอาไปศึกษาเนี่ยได้นะพี่เอ้ยนะครับนะไม่มีอีกแล้วเนี่ยนะหมดแล้วหมดเลยอันนี้มันหักนะอันนี้ขออนุญาตวางแยกก่อนนี่หัก เนี่ยอันนี้หักเนี่ยขออนุญาตวางแยกนะแล้วก็สมเด็จบ้างนะได้สมเด็จมา1องค์นะวันนี้ก็สมเด็จนี่เส้นได้เนี่ยเดี๋ยวให้คู่ไปเลยนะครับให้ 3-4 องค์แหละนะครับนี่ดูเนื้อสมเด็จเนี่ย บอกแล้วว่าผมจัดให้นี่ต้องไม่ธรรมดานะนี่ผมจัดให้นี่ต้องไม่ธรรมดาพี่ นะครับด้านหลังแกร่งเก่าได้เดิมนะแกร่งเก่าได้เดิมครับพี่สำหรับองค์นี้นะครับนะ1องค์แล้วก็เส้นได้นะครับเส้นได้องค์นี้บางขุนพรหมอยู่แล้วพี่คาบนี่ คาบเนื้อเน้นๆเลยนะครับคาบนี่เนื้อเน้นๆเลย นะครับเส้นได้แล้วก็อันนี้เป็นสมเด็จนะพี่นะมีไข่เนี่ย1เม็ด1เม็ดเนี่ยใต้ซุ้มอีก นะครับก็เดี๋ยวแบ่งปันให้นะครับเดี๋ยวแบ่งปันให้พี่อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยดูเนื้อเนี่ยโอ้โหไง อันนี้ปั๊มเขาเรียกปั๊มหมึกด้วยนะครับเป็นรูปเจดีย์แล้วก็อีกองค์นึงนะครับนะอีกองค์นึงเป็นอันนี้เป็นสมเด็จผมไม่ทราบที่นะเป็นเนื้อขาวๆอ่ะ เนี่ยพี่ดูเลยนะอันนี้เป็นสมเด็จเนื้อขาวๆไม่ทราบที่ นะครับให้หนึ่งองค์นะให้หนึ่งองค์แล้วก็ตบท้ายด้วยองค์นี้เลยนะครับนะคะแนนเนี่ย โอ้โหพี่5องค์300นะครับ5องค์300พี่ดูเนื้อพระซะก่อนนะครับพี่ลองดูเนื้อพระซะก่อนนะครับนะเนี่ย5องค์เนี่ย นะครับ5องค์เนี่ยไป300 บาทนะครับนะ5องค์300 บาทเท่านั้นนะครับราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะครับนะใครไวใครได้นะครับบอกแล้วแบ่งปันพี่นะครับใครไวใครก็ได้ไปนะครับนะแบ่งปันให้ นะแบ่งปันกันไปนี่ครับ5 300 บาทนะครับ300เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยดีกว่านะครับกับชุดอันนี้เป็นชุดเซ็ตเครื่องรางเหรอใช่ไหมเนี่ย ชุดเซ็ตเครื่องรางนะครับนะนี่เป็นเนื้อตะกั่วครับพี่นะครับพันด้วยเชือกเก่าๆนะครับแล้วมีคราบทองนะครับพันด้วยเชือกเก่าๆและมีคราบทองเนี่ยและอันนี้เป็นมีรอยจานยันด้านในหลอดนะครับอันนี้ผมไม่รู้หรอกคืออะไรนะครับเดี๋ยวผมให้ไปคู่กับอันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยโอ้โหแล้วพี่ดูเนี่ยนี่ดูเนี่ยความเก่าเนี่ยอันนี้เป็นสีผึ้งเหรอนี่หลุดมานี่เนี่ยมีปลาด้วยไหมเนี่ยนะปลาหลุดพี่นะนี่ก็หลุดเนี่ยปลาเนี่ยปลาหลุดเนี่ยนะครับอันนี้เป็นตลับสีผึ้งแห้งมากนะครับเอาให้นะพี่นะ3แล้วนะครับ3แล้วนะ3แล้วเดี๋ยวให้ต่อ นะครับเดี๋ยวให้ต่อเอาอะไรเดียวเอาอะไรรูปดีกว่านะครับอันนี้เป็นรูปของหลวงพ่ออะไรนะ หลวงพ่ออะไรวะเนี่ยพี่นะครับเป็นรูปของหลวงพ่ออะไรเนี่ยพี่เนี่ยรูปเลยเนี่ยนะครับหลวงปู่อะไรเนี่ยนะครับพี่ลองช่วยผมอ่านดิเนี่ยนะครับหลวงพ่ออะไรอ่ะ เอางี้แล้วกันพี่นะครับเอาไป4เลยเนี่ย4แล้วนะเนี่ย4แล้วยังไม่พอเอาแหวนหล่อโบราณที่เขาขุดได้มาเนี่ยนะไม่รู้เป็นของหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขาหรือเปล่านะครับนะเนี่ยดูเนี่ยหล่อโบราณพี่ซื้อมาก็เกินแล้วเนี่ย นะเป็นแหวนงูหล่อโบราณนะครับอันนี้เป็นของขุดได้นะครับของขุดนะแบ่งปันให้นะทางเราก็จัดให้ดิพี่นะครับนะหมดเนี่ยเอาไปนะพี่นะนะครับหมดเนี่ยไป300 บาทนะครับมาเดี๋ยวขออนุญาตใส่ซองก่อนนะครับขออนุญาตหาซองใส่ก่อนแนวบอกแล้วนะครับวันนี้มาเพื่อเขาได้นะมาเพื่อแจกโดยเฉพาะนะครับนะมาเพื่อแจกโดยเฉพาะเลยเอาแบ่งให้นะครับนะโอ้300นะครับไม่คุ้มไม่รู้ไปดิไม่คุ้มไม่รู้ไปดิพี่นะครับราคานี้นะครับนะแบ่งอ้าวไปต่อนะครับไปกันต่อเลยดีกว่านะครับเหรียญ ซึ่งเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของหลวงปู่เอี่ยม นะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยม1เหรียญนะครับปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับปู่เอี่ยมวัดหนัง1เหรียญนะครับแล้วก็เหรียญนี้เลยพี่นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญไม้เท้าศักดิ์สิทธิ์นะครับหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับอีก1เหรียญเอาแล้วนะครับต่อเนื่องไปเลยพี่นะครับกับเหรียญนี้นะครับซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณที่สวยนะครับเหรียญนี้สวยเลยล่ะพี่เอ้ยท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณก็ด้านในนะพี่นะครับตัวหนังสือสวยคมชัดลึกอยู่แล้วนะตัวหนังสือสวยคมชัดลึกนะพี่นะครับ3แล้วนะ3แล้วนะพี่นะนะครับอันนี้แถมดีกว่าอันนี้คืออะไรไม่รู้เนี่ยนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมปี12เนี่ยนะครับหลวงพ่อเงินเนี่ยปี12เนี่ยนะครับเป็น10ทัศองค์เล็กเนี่ยนะครับโอ้โหพี่พระดูง่ายสบายตานะครับนี่มัน4องค์แล้วนะ4องค์เอาไป300 บาทนะครับแหมราคานี้กระชากใจไปนะครับราคานี้กระชากใจไปพี่นะครับอันนี้เป็น4องค์เอาไป300นะครับนะลองดูดิพี่นะครับถ้าเป็นกองอ่ะเป็นกอบเป็นกำเลยนะเป็นกองเป็นกอบเป็นกำกันไปเลยทีเดียวนะครับมานะครับรวบได้รวบรวบได้รวบนะครับอันนี้เป็นเหรียญสำหรับเหรียญนี้นะพี่นะนะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อตาบครับพี่นะครับเหรียญพ่อตาบมะขามเรียมดูง่ายสบายตานะครับนะเหรียญนี้ดูง่ายสบายตานะครับหลวงพ่อตาบนะครับมะขามเรียมนะครับดูง่ายสบายตา1เหรียญ หนึ่งเหรียญนะครับนะไปกับเหรียญอะไรเนี่ยอันนี้เหรียญอะไรเนี่ยนะฮะอ๋อรุ่นใหม่พี่ อันนี้เป็นปี 57นะครับนะรวมพระรังสามัคคีนะครับหลวงพ่ออะไรเนี่ยพระยาพิชัยดาบหักอุตรดิตถ์เฮ้ยเหรียญสวยเหรียญสวยนะครับเหรียญสวยหนึ่งเหรียญนะครับให้อีกหนึ่งเหรียญนะครับ อันนี้เป็นเหรียญหล่อบ้าง นะเอาเหรียญหล่อไปบ้างพี่นะครับเป็นเหรียญหล่ออ่างทองนะครับเป็นเหรียญหล่ออ่างทองนะครับเอาไปหนึ่งเหรียญนะครับนะเอาไปหนึ่งเหรียญวัดแสนสุขนะครับวัดแสนสุขกับพี่หล่อโบราณครับเบ้าเดิมๆนะครับสำหรับเอานี้นะพี่นะเอาไปกับอุปคุตเลยนะครับนะจัดให้เต็มระบบไปนะครับกับอุปคุตอีกหนึ่งองค์นะครับบอกเลยว่าราคานี้โหเรียกโหยหากันเลยดีกว่านะครับ300 บาทครับพี่นะครับนะ300 บาทนี่ตัวยันเป็นเส้นเลยนะครับเนี่ยดูดินะครับเนี่ยเอาไป300เนี่ยเอาเนี่ยนะครับ3-4รายการเนี่ยเอาไป300นะครับบอกผมด้วยนะพี่นะนะครับว่ามีรายการไหนบ้างนะครับผมจะได้รู้นะครับผมจะได้รู้นะพี่นะขออนุญาตใส่ซองนะครับนะขออนุญาตใส่ซอง และวางไว้นะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับกับพระท่ากระดานนะครับท่ากระดานองค์นี้นะพี่นะนะครับถักลวดนะครับถักลวดอย่างชัดเจนดูเนี่ยนะครับร่องรอยการถักลวดเป็นธรรมชาตินะครับร่องรอยการถักลวดเป็นธรรมชาตินะครับนะนี่ดูเกลียวโหเป็นเกลียวเลยไหมนะสวยมากนะพระก็สวยนะพี่นะอันนี้เดิมๆให้เลยนะครับนี่ถักลวดหนึ่ง นะครับถักลวดหนึ่งแล้วก็พระเล็กๆยิบๆย่อยๆนะครับนะอย่างนี้ก็จะเป็นของหลวงพ่ออะไร วัดทุ่งสะพานนะครับประตูสวรรค์ที่ไหนไม่รู้นะครับหนึ่งองค์นะเดี๋ยววางแยกให้แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นคล้ายๆวัดนกนะเนี่ยคล้ายๆวัดนกเลยพี่นะครับหลวงปู่สุขวัดนกอ่ะนะครับเนี่ยดูนี่ อีกหนึ่งองค์แล้วกันเอานะครับง่ายๆแล้วก็อันนี้เป็นอะไรเนี่ยเป็นไม้แกะหรือเปล่านะครับได้มาผมแจกหมดแหละวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าผมเหมามาเนี่ยผมแจกหมดเอานี่หนึ่งองค์นะครับสี่องค์นะอันนี้เป็นหลวงพ่ออะไรนะครับสำหรับองค์นี้เป็นของหลวงพ่อพรหมครับพี่นะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับพี่นะครับผิวไฟยังแสบตาอยู่เลยนะครับเอาไปอีกหนึ่งองค์ นะครับเนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ย5องค์เนี่ยพี่นะครับเนี่ยดูเนี่ยเอาไปเนี่ย5องค์เนี่ยไป300เอานะครับเนี่ย300 บาทครับพี่นะครับชุดนี้นะจัดให้นะครับจัดให้ชุดนี้300 บาทขออนุญาตใส่ซองได้เขียนราคานะครับขออนุญาตใส่ซองได้เขียนราคาเผื่อพี่ๆนะพี่นะวันนี้โปรโมชั่นนะครับวันนี้เป็นโปรโมชั่นพี่นะผมจะจัดให้นะผมได้จัดให้แล้วนานๆจะเจอโปรโมชั่นนี้สักทีนะครับต่อเนื่องครับพี่นะครับโอ้ยพระองค์เล็กก็เยอะนะครับพระองค์เล็กก็เยอะเนี่ยอันนี้เป็นพระปิตานะสำหรับองค์นี้พี่นะครับเป็นพระปิตาเขามีฝังอะไรไว้ด้วยพี่เม็ดเพชรเม็ดพลอยเหรอนะเขาฝังไว้ด้วยเนี่ย อันนี้ก็หนึ่งองค์นะพี่นะนะครับด้านหลังเป็นยันนูนด้วยนะครับหนึ่งองค์แล้วก็อันนี้เป็นเขาเรียกว่าพระอะไรนะครับนะพระไพรีพินาศนะครับพระไพรีพินาศหลังเรียบครับพี่โหยขึ้นมาเป็นเกล็ดกระดี่เลยนะครับอีกหนึ่งองค์นะครับอันนี้เป็นรูปหล่อโบราณนะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับนะโอ้ยน้ำทองกระจัดกระจายนะครับน้ำทองกระจัดกระจายอีกหนึ่งองค์นะครับหล่อโบราณแล้วก็ นี่ครับพี่อันนี้หนึ่งองค์นะครับนะอันนี้หนึ่งองค์อ่ะนี่เป็นอันนี้เป็นของหลวงพ่อโบยครับพี่พิมพ์พระรอดนะครับหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะพี่นะหล่อโบราณพิมพ์พระรอดนี่อีกหนึ่งองค์นะครับเป็น4องค์นะนี่4องค์แล้วนะนะฮะ4องค์แล้วยังไม่จบหรอกพี่อันนี้ปู่ทวดเนื้อว่านให้ไปเลยเอานี่พี่ดูเนื้อว่านองค์นี้นี่โอ้โหสวยเก่าเด็ดดวงเลยสวยเก่าเด็ดดวงเลยพี่อาจจะมีรอยปีรอยแย้รอยลั่นนะครับนี่คือร่องรอยความเป็นธรรมชาติของเนื้อว่านองค์นี้นะครับเอาจัดให้เลยพี่5องค์300นะครับ5องค์ไป300อ้าวลองดูที่พี่เล่นกับผมนะครับนะจัดให้เสมอนะครับเมื่อเธอต้องการนะครับมานะครับจัดให้นี่1องค์นะพี่นะครับ มาต่อครับนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่นะครับเดี๋ยวจะรวมให้อีกหนึ่งชุดนะครับอันนี้จะเป็นพระ นะครับสำหรับองค์นี้พี่นะนะครับเป็นพระ ดูให้นะพี่นะครับไม่รู้เป็นของหลวงพ่ออะไรนะพี่นะครับอันนี้ไม่รู้เป็นของหลวงพ่ออะไรพี่นะมียันด้วยนะครับยัน5ใช่ไหมนะครับยัน5ใช่ไหมพี่นะเป็นเลข5อย่างเงี้ย นะครับเป็นเลข5แบบนี้นะ1องค์นะครับแล้วก็องค์นี้พี่ ดูเนื้อเนี่ยนะครับอันนี้เป็นของหลวงพ่อจาดนะสำหรับองค์นี้พี่นะนะครับเป็นของหลวงพ่อจาดแล้วอันนี้เป็นเขาเรียกอะไรไฟไหม้นะพี่นะไฟไหม้มาเก็บรักษาไว้ไม่ดีนะหลวงพ่อเอ้ยไม่ใช่หลวงพ่อไอ้นี่หลวงพ่อจันเนอะไม่ใช่หลวงพ่อจาดหลวงพ่อจันบางมอนนะพี่นะพ่อจันบางมอนใช่ไหมนะครับ1องค์นี่2องค์นะอันนี้องค์เล็กอันนี้ผมแถมแล้วกันผมไม่รู้พระอะไรเนี่ยนะครับไม่รู้เป็นพระอะไรนะเนี่ยได้มาเงี้ย นะครับแถม1องค์นะครับแล้วก็รูปหล่อนะอันนี้เป็นรูปหล่อของหลวงพ่อ อันนี้ไม่รู้ที่นะครับสำหรับองค์นี้ก็ไม่รู้ที่เหมือนกันนะครับเนี่ยดูดิ นะครับไม่รู้ที่แล้วเป็นก้นเงินด้วยนะเนี่ยเอาให้สินะครับ4องค์ละแล้ว4องค์แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้กดพิมพ์มาใหม่ๆเลยพี่เอ้ยนะครับนะนี่เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์คล้ายๆพิมพ์ต่อ นี่ นะครับ5องค์เนี่ย5องค์ที่เห็นอยู่นี่พี่นันนะครับเอาไป300 บาทนะครับ5องค์นี่นะเอาไป300เอาแบ่งให้เลยนะครับบอกผมแล้วกันพี่มีหลวงพ่ออะไรบ้างนะครับนะจะได้ใส่ให้ทั้งถุงนี่แหละนะครับแพ็คให้แบบนี้เลยนะครับมาจัดให้นะครับนะรวบเข้ามานะครับรวบเข้ามาใกล้ๆหน่อยนะครับรวบเข้ามาใกล้ๆหน่อยนะครับจะได้ถนัด นะครับอันนี้เป็นของหลวงพ่ออะไรนะอันนี้เป็นปก นะครับสำหรับองค์นี้นะครับนะสำหรับองค์นี้พี่นะเป็นปก นะครับเป็นปกนี่ครับปกเจ้าคุณนอไหมเนี่ยนะปกเจ้าคุณนอไหม1องค์นี่วางตรงนี้เลยนะ1องค์นะครับปกเจ้าคุณนอนี่เป็นเหรียญเป็นพระราชินีหรอปะ เนี่ยอันนี้เป็นรูปล็อกเก็ตเนี่ยอันนี้เป็นรูปล็อกเก็ตอีก1องค์ นะครับแล้วก็อันนี้เป็นน่าจะเป็นเนื้อผงกุมารอ่ะ ใช่ไหมเนี่ยเนื้อผงกุมารน่ะ นะครับไม่รู้ที่ไหนนะเนี่ยเป็นของหลวงพ่ออะไรเนี่ย นะครับเป็นของหลวงพ่ออะไรไม่รู้1องค์นะครับแล้วก็ อันนี้อีกองค์นึงอ่ะ อันนี้เป็นเนื้อดินครับพี่นะครับเขาเลี่ยมไว้อะน่าจะเป็นแผงตัดกำแพงเพชรปะนะครับน่าจะเป็นแผงตัดกำแพงเพชรปะเอาไปอีกหนึ่งองค์เอาเป็น4แล้วนะให้ไป5เลยชุดนี้นะครับให้ปูสุกไปอีกองค์นึงนะครับปูสุกปากคลองมะขามเท่าไปอีกองค์นึงเอา นะเอา300เท่านั้นแน่พอ300เท่านั้นแน่พอพี่นะครับนี่นะพี่นะกลุ่มนี้นะเนอะนี่ชุดนี้เลยนะ300นะครับอ้าว300ผมบอกแล้วแบ่งคือแบ่งวันนี้มาเพื่อแบ่งพี่ใครไวใครก็ได้อะนะครับอ้าวใครไวกับผมใครได้วันนี้นะครับนะอย่าโกรธอย่าเคืองกันนะครับให้แบบ คือแบบผมให้เลยอะนะครับให้จริงๆเลยอันนี้อ่ะเดี๋ยวจัดให้อีกหนึ่งชุดนะครับอันนี้ก็จะเป็นปูสุก นะสำหรับองค์นี้พี่นะครับเป็นปูสุกนี่ครับรอยจานโอ้โหแน่นๆเลยไหม นี่ปูสุกหนึ่งองค์อันนี้เป็น คล้ายๆเนื้อชินเงินพระเทิดปะ ใช่ไหมพระเทิดไหม นี่อีกองค์หนึ่งนะครับนี้น่าเป็นเนื้อชินเงิน นะสำหรับองค์นี้น่าเป็นเนื้อชินเงินพี่นี่อีกหนึ่งองค์นะครับแล้วก็องค์นี้ นะสำหรับองค์นี้จะเป็นพิจิตรนะครับนะพิจิตรนี่ดูเนี่ย นะพิจิตรนี่อีกองค์หนึ่งนะพิจิตรนี่อีกองค์หนึ่งแล้วก็อันนี้เป็นพระเล็กๆอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยนะผมให้หมดแหละเนี่ยอันนี้เป็นพระปิตาสามเหลี่ยมนะครับพระมันเขาเรียกอะไรพระลึกลับพี่นะบางอย่างเราก็ไม่รู้เราแบ่งปันกันศึกษานะครับนี่อีกองค์นึงเป็นสี่นะสี่แล้วก็อันนี้เป็น อันนี้อะไรไม่รู้นะอันนี้มันมองไม่ออกอ่ะคล้ายๆกีบบัวป่ะคล้ายๆปู่สุกแจกแม่ครัวนี้ไหมเอาอีกหนึ่งองค์แล้วผมแถมพระนี้ให้หนึ่งองค์อ่ะนี่อันนี้เป็นพระรอดเนี่ย นะผมแถมให้เลยนะครับ300ดูดิเอาคุ้มไม่คุ้มอันนี้เป็นพระรอดหลวงไหมเนี่ยหรือที่ไหนนะเป็นรูปสัญลักษณ์เจดีย์ด้านหลังเนี่ยแนวสัญลักษณ์เจดีย์ด้านหลังเนี่ยไม่รู้ที่ไหนนะเนี่ยเอาเนี่ยทั้งหมด6องค์เนี่ย นะครับทั้งหมด6องค์เนี่ยเอา300นะครับดูที่จะได้ไม่ได้ให้รู้ไปดิไม่ได้ให้รู้ไปดิพี่นะครับ6องค์เนี่ยเอาใส่เลยเนี่ยใส่ดูเลยเนี่ย นะครับใส่ดูเนี่ยเอา300นะครับเอาแบ่งนะครับอันนี้ก็เหลือประมาณ4องค์นะครับอ่ะ4องค์ นะครับมาจะจบแล้วเดี๋ยวผมวางไว้ในถาดแล้วกันอันนี้เอาออกแล้วอันนี้แตกนะครับอันนี้แตกเอาออกนะครับนี่ผมใส่ถาดขายเลยละอย่างเงี้ยนะครับง่ายๆนะครับง่ายๆนี่4องค์นะ อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นสมเด็จ บางขุนพรหมนะครับน่าจะเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมโหยเนื้อลงกุชัดเจนมวลสารที่มาเป็นเม็ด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 เลยพี่เนี่ยมวลสารที่มาเป็นเม็ดเลยนะครับด้านหลังอุ้ยเนี่ยแม่แก่งไหมล่ะพี่นะครับแล้วตกใส่ฐานที่ดังเป้งไม่ต้องห่วงครับพี่พระเราแก่งแน่นอนนะครับนะเทสให้แล้ว <laughs> นะไม่ใช่หรอกแกล้งไม่ได้แกล้งหรอกพี่ให้หลุดมือจริงนะครับหลุดมือจริงต้องขอประทานโทษด้วยนะครับอีกหนึ่งองค์อันนี้เป็นเหรียญ นะฮะสำหรับเหรียญนี้นะเป็นเจริญชนนะครับเป็นเหรียญเจริญชนหูย่นได้ใจเลยพี่นะครับนะหูด้วยร่องรอยริ้วรอยทุกๆอย่างนะครับนะลงตัวครับพี่นะครับสิริมงคลรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นหนึ่งสกลนคร เจอแบบนี้ต้องจัดนะครับ2องค์นะอันนี้น่าจะเป็นผงพายปู่ทิมหรือเปล่าเนี่ยนะครับเนี่ยพี่ผงพายปู่ทิมหรือเปล่าเป็นพิมพ์เล็กกับสามเหลี่ยมอ่ะนะครับเป็นสามเหลี่ยมเล็กหลวงปู่ทิมหรือเปล่าเอางี้แล้วกันพี่ยังไงก็น่าจะเป็นหลวงปู่ทิมแหละแล้วก็รายการสุดท้ายอันนี้น่าจะหลุดจากกรอบเนี่ยนะครับองค์นี้นะพี่นั้นนะครับเป็นพระคงดำ เป็นพระคงดำ ซึ่งพระคงดำรอยย่นนี่สวยมากนะครับรอยย่นนี่สวยแล้วพี่นะนะครับรอยย่นด้านหลังก็สวยเอางี้นะครับนะ4องค์นะนะเดี๋ยวผมหาถุงใส่ก่อนนะ300 บาทครับพี่ นะครับไม่ได้รุนแรงนะครับ4องค์นะนะครับเอาไป300เนี่ยนะครับผมใส่ถุงไว้ทุกองค์อะวันนี้นะครับจัดให้แบบเต็มระบบอ่ะเนี่ยอ้าวนะพี่นะนะครับนะชุดนี้เอาไป300วันนี้นะพี่นะนะวันนี้ผมก็จัดให้ประมาณนี้แล้วกันนะพี่นะ1หอบใหญ่ๆอ้าวนะครับนะใครอยากได้องค์ไหนนะครับด่วนๆนะครับขอแบบด่วนๆแล้วกันใครไวใครได้นะครับใครไวใครได้ขอแบบด่วนๆแล้วกันนะครับนี่ทั้งถาดเนี่ยนะครับนะแบ่งปันกันไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ